แก้วสวยไหมคะ <laughs> คือได้ไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องอวดนะจ้า อวดแก้วสวยเนี่ย สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่า อีกแล้วเด้อจ้า หิมะลงหิมะตกพาเด็กน้อยมาเล่นเมื่อกี้นี่ขึ้นไปข้างบนแล้วจ้าเอ็มม่ากับอิเลียนาขึ้นไปแล้ว เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วว่าสั้น เออ เริ่มหนาวบัดนี้ แม่เอ็มม่าก็เตรียมตัวจบเจือมาเล่นกับลูกหลาน เตรียมตัวจบเจืออีหลี เอากาแฟมาพร้อม ใส่แก้ว แล้วก็เอ่อใส่แก้วที่มันกันความร้อนแล้วก็มีฝาปิดเนาะ แล้วก็เอาแก้วตัวนี้มาว่าจะมาเทกาแฟโชว์แก้วสวยๆลืมแก้วกาแฟอยู่โรงรถของพี่น้อง ไปเอานี่มาให้เด็กน้อยเล่นนะ เออยิบเอาอันนี้แล้วลืมกาแฟที่ชงเสร็จนะแม่เอ้ยนะฮะเอ้ย มันกับบ่เข้ากันแล้วกินน้ำเย็นกับอัน อากาศอันหนาวๆเย็นๆนะพี่น้องมันต้องน้ำอุ่นๆน้ำร้อนกาแฟร้อนอย่างเงี้ย ก็ว่าเป็นยังกินได้คือเก่า ในเมื่อมันเย็นแล้วก็ให้มันเย็นต่อไปนะพี่น้อง <laughs> ก็ให้มันเย็นต่อไปจ้ะ โอ้ถุงมือก็เอามาทำอยู่เลย เออ สิมีแนวมาว่ามันฟังคือเก่าแล้วแหละจ้ะ แต่หิมะตกไหมยังสะอาดเดี๋ยวหิมะแล้วก็ลูกเห็บจ้ะ อันนี้ให้ดูนะ ลูกเห็บนี่คือลูกเห็บเล็กจ้ะ มันไม่ใช่หิมะนะที่ลงเนี่ย ลูกเห็บเนาะเราเอาไปเนี่ย เห็นปะ อืม มันตกใส่กล้องแม่เอม่าแม่เอม่าได้เอาอันนี้แบบใหญ่ๆสีเขียวนะ เอาไว้ข้างบน เพราะว่ามันตกใส่กล้องเนี่ยนี่บักบักเห็บพี่น้องบักเห็บน้อย อืมมันก็เหมือนดูเหมือนหิมะ แต่ไม่ใช่หิมะจ้ะ ก็มีแนวมาว่ามาว่าปันฟังคือเก่าน่ะเด้อพอมึงนั่งดีๆก่อน ไม่ใช่ละอืม มันนั่งว่ามันนั่งพักว่าเอาเก้าอี้มาว่าที่นั่งเก้าอี้ ไม่ถนัด มันแบบว่าเห็นวิวบางงามเห็นมุมบางงามแม่ก็เลยมานั่งข้างล่าง อืม วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ว่า เด็ก เด็กติดพ่อติดแม่ ลูกติด จากเมืองไทยน่ะ มาอยู่ต่างประเทศแล้วเขา มีแฟน เป็นฝรั่งเป็นฟิลิปปินส์หรือเป็นคนนอร์เวย์หรือเป็นอะไรก็ จะมาเว้าปันฟังได้จ้ะเด้ออืม ไปแล้วสามนาทีแล้วอืม ว่าในเว้าอย่างอยู่ <laughs> เอาเอาสิเว้าสิเว้า ที่มาเว้ามันบอก็คืออ้าว พี่น้องเลยขออภัยเด้อบ่ตัดเด้ออันนี้ ก็ที่บอกนั่นแหละว่ามันตัดต่อยาก มันตัดไม่ได้เลย โทรศัพท์มันเต็ม ก็คือจะลงอย่างเดียวแล้วจ้ะเด้อขอประทานอภัยไว้หลายๆ อืม อันสิมาว่าปันฟังแหละว่าเป็นอย่างเขามาอยู่ต่างประเทศ ลูกอันลูกติดแม่ก็คือลูกติดแม่ก็คือลูกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ซะนะเนาะจ้ะ มาว่าเป็นลูกคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ซะ ว่า เขามาอยู่ต่างประเทศ แล้วเขามีแฟน มีแฟนเป็นชาวนอร์เวย์หรือว่า คนประเทศอะไรก็มาว่านะจ๊ะพี่น้องก็คือ จากที่เห็น ก็จะมีด้วยจ้ะ คือ คนไทย มาอยู่ต่างประเทศ ถ้าเกิดว่า มาตั้งแต่เจ็ดปีแปดปีเก้าปีก็คือพูดง่ายๆ เอาไม่เกินสิบปีนะพี่น้องนะเอาเด็กน้อยที่แบบว่าย้ายตามพ่อหรือย้ายตามแม่มาอยู่ต่างประเทศมาอยู่นอร์เวย์เอาเป็นว่าไม่เกินสิบปีลูกคนไทยนี่ ถ้าเด็กมามาก่อนที่อายุสิบขวบนะ สิบขวบสิบปีนะมาอยู่นอร์เวย์ จากที่เห็นก็จะมีแฟน แฟนชาวนอร์เวย์แฟนเป็นฝรั่งเหมือนกันอยู่นอร์เวย์แหละพี่น้องย้ายตามพ่อแม่มาอยู่นอร์เวย์ก็จะมีแฟนนอร์เวย์แต่ ถ้าเกิด สิบ สิบห้าสมมติพี่น้องจากที่เห็นคือเด็กถ้าประมาณเริ่มโตแล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ย ถ้าเขามาเนี่ยก็คือย้ายมาจากเมืองไทยอ่ะคือมาอยู่เลยอ่ะ ประมาณ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอย่างประมาณนี้แหละพี่น้องเออก็คือเหมือนประมาณที่แม่เอ็มม่าว่าเลยว่ากำลังเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นสิบสี่หรือสิบสี่หรือสิบห้าปีคือเรียนรู้ภาษาไทยแบบเรียนรู้เอ่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยหรือหลายๆอย่างเกี่ยวกับเมืองไทยไทยแลนด์บ้านเฮานั่นแหละพี่น้องก็คือเกือบครบเบิดแล้วแม่นบ่อืมก็คือเกือบรู้หมดทุกอย่างแล้ว เออบัดทีนี้ก็เลยพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วทีนี้ภาษาเขาได้แม่นบ่ภาษาเขาได้ถามว่าเขาชอบฝรั่งไหมอันนี้ไม่รู้แต่เขาบางคนก็อาจจะชอบแต่ในเมื่อเขาเขียนภาษาไทยได้ เขาอ่านออกเขียนได้คือรู้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยหรือพูดอะไรมันบ่ล่ะพี่น้องคือเขาก็รู้จักเบิดแล้วทีนี้เด็กบางคนพี่น้องคือย้ายตามแม่มาเด็กบางคนก็ย้ายตามแม่มาอันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีของใครแต่พูดถึงกรณีที่เราเคยเห็นเคยรู้มาและมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเสียหายจากก็คืออยากมาว่าปันฟัง เออ บางคนก็ตามพ่อมาตามแม่มาเนาะจ้ะสมมุติว่าคนนี้ตามแม่มาแล้วเป็นเป็นเป็นเด็ก เป็นเด็กผู้ชายไทยก็คือวัยรุ่นซะเออเริ่มจะเข้าวัยรุ่น ย้ายตามแม่มาก็เป็นเด็กน้อยผู้ชายบางคนก็ย้ายหรือติดตามแม่มามาอยู่ต่างประเทศและมาตอนกำลังสู่วัยรุ่นสิบสี่ สิบห้าผู้ชายก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกันอย่างประมาณนี้พี่น้อง แล้วมาเจอกันแรกๆเจอกันน่ะถามว่าเขาคลิกกันไหมอันนี้แม่เอมม่าก็บ่รู้เนาะแต่ว่าในเมื่อก็คือฝรั่งหล่อเยอะมากหรือว่าฝรั่งสวยเยอะมากแต่ทำไม เด็กไทยกับเด็กไทยอ่ะที่ย้ายตามแม่มาอยู่นอร์เวย์เขาถึงรักกันเป็นแฟนกันพี่น้องก็คือไปไปอยู่ห้องแถวไปเช่าคอนโดไปเช่าอะไรก็คือบางคนก็ซื้อคอนโดอยู่ด้วยกันเลยอันนี้แม่เอมม่าก็บ่เคยมีประสบการณ์นะเพราะว่าลูกก็ยังไม่มีแฟนอย่างน้องออยก็ยังไม่มีแฟนพี่เอสก็ยังไม่มีแฟนแต่ว่าในในความคิดของแม่เอมม่าคิดว่า อ่าคิดว่าก็คืออาจจะพูดกันเข้าอกเข้าใจกันหรือว่า แต่ว่าคนที่มาอยู่เนี่ยย้ายตามพ่อตามแม่มาผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยพี่น้องแต่เขาก็เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็เก่งภาษานอร์สมากๆเออเขาก็มีแฟนเป็นคนนอร์สคนนอร์เวย์แล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายนอร์เวย์มีแฟนเป็นผู้หญิงนอร์เวย์ได้อย่างสบายแต่ว่าในกรณีที่มันมีเนี่ย จากที่แม่มาเห็นเนี่ยก็หลายคนหลายคู่อยู่อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเข้าใจบ่พี่น้องคนเฮาน่ะเอออาจจะเจอฝรั่งอาจจะชอบอยู่ใช่อยู่แต่พอมาเจอคนไทยด้วยกันด้วยด้วยประเพณีและกับภาษาเดียวกันแล้วก็ทำอะไรคล้ายๆกันคือแค่มองบางทีแค่มองใจมองตากันก็รู้แล้วว่าเออคือหมายถึงอย่างอาจจะเป็นคนมาจากประเทศเดียวกันและมันเข้าใจกันดีขึ้นหรืออาจจะคลิกกันแล้วคุยกันอะไรก็เอออ่อฮอมกน้ำนะพี่น้องมันก็เลยเกิดการเป็นเออความรักพอความรักแล้วทีนี้ก็ ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆแบบว่าพอเป็นความรักแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเอออาจจะอยู่ด้วยกันบางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือทำงานที่ใครที่มันนะจ๊ะพี่น้องหมายถึงว่าอันนี้ลูกคนไทยกับลูกคนไทยชอบกันรักกันเนาะ เออชอบกันรักกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่จะไปห้ามสมมุติว่าเขาย้ายมาตอนสิบสี่ สิบห้าปีใช่ไหมแต่พอเขาโตมาโตมาอยู่อยู่นอร์เวย์นานเข้านานเข้าจนสิบแปดปีสิบเก้าปีก็คือเลยบรรลุนิติภาวะมันบอกสมมุติว่าแม่บอกว่าอุ้ย บ่อยากให้ลูกมีดอกผัวคนไทยน่ะเพราะว่ายังไงก็เอาลูกอุตส่าห์เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศก็คือไม่ได้ว่าผัวคนไทยหรือผู้ชายไทยไม่ดีนะจ๊ะทุกประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอันนี้ประเทศที่สาอ่าเพศที่สามหรือว่าจะเป็นทอมดี้จ้ะก็คือมันจะมีคนคนดีคนไม่ดีสะสมแบบว่าปะปนไม่ใช่ไม่ใช่สะสมปะปนกันไปทุกๆประเทศเนาะจ้ะเออแต่ว่าแม่เอมม่ามาเล่านี่ก็คือเขาก็ไม่ได้ว่าสมมุติว่าอ่าคนที่มีลูกติดกับแม่มาเนาะอืมแล้วทีนี้มีมีลูกติดผู้หญิงแล้วทีนี้ลูกตัวเองอ่ะดันไปมักอ่าผู้บ่าวไทย <laughs> ที่แบบว่าติดติดตามแม่มาคือกันนะพี่น้องแต่คนที่เป็นแม่ผู้หญิงจะไปบอกว่าอุ้ยบ่ได้ได้ลูกแม่อุตส่าห์เอาหนูมาอยู่ต่างประเทศอยากให้หนูได้เป็นเป็นแบบว่าได้ผัวฝรั่งได้แฟนฝรั่งเพราะว่ายังไงถึงจะเป็นฝรั่งถึงเขาไม่รวยแบบว่าอนาคตดีกว่าคือสวัสดิการ เราจะไปบอกเขาไม่ได้ได้จ้ะพี่น้องเราจะไปห้ามไม่ได้เพราะว่าเด็กเลยบรรลุนิติภาวะแล้วคืออยู่นี่เราจะไปตัดสินใจลูกไม่ได้อืมนั่นแหละถึงถึงแม่จะไม่ชอบว่าอุ้ยอยากให้ลูกสาวแบบได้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 ลูกเขยฝรั่งเวลามีหลานออกมาคงจะน่ารักน่าเอ็นดูแบบ หน้าตาจิ้มลิ้มอะไรก็ว่าคือลูกครึ่งเนาะพี่น้องจะได้ยังไงมันก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าลูกไม่ครึ่งน่ารักลูกไม่ครึ่งก็น่ารักจากพี่น้องแต่ลูกครึ่งมันก็จะน่ารักอีกอีกอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งมันบอกกลับไปบ้านเป็นคำไม่ได้แล้วทีนี้ในกรณีผู้ชายก็คือผู้ชายนี่ติดตามแม่มาเหมือนที่แม่มาพูดแล้วว่าประมาณสิบสี่สิบห้าปีใช่ไหมเออติดตามแม่มาสิบสี่สิบห้าปีแม่ก็อาจจะอาจจะได้จะอาจจะหวังว่าเออเอาลูกชายมาจากเมืองไทยลูกติดสามีคนไทยเอามาอยู่ต่างประเทศด้วยก็อยากให้เขามีอนาคตอยากให้ได้เขาได้ทำงานที่ดีแล้วก็อยากจะให้แต่งงานกับผู้หญิงนอร์เวย์ยังไงอนาคตถึงเราไม่ใช่คนนอร์เวย์ลูกชายไม่ใช่คนนอร์เวย์แต่มาแต่งกับผู้หญิงนอร์เวย์แล้วก็มีลูกด้วยกันเขาก็จะได้เลี้ยงหลานที่แบบหน้าตาจิ้มลิ้มเป็นลูกครึ่งหรือเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างสวัสดิการ แต่ในเมื่อลูกชายเขาน่ะไปชอบอ่า สาวไทยที่ติดแม่มาอันนี้คนที่มีแม่คนที่แม่ เป็นแม่น่ะกะเว้าให้เขาบ่ได้เลยพี่น้องก็เหมือนประมาณที่แม่มาบอกเหมือนในกรณีเหมือนผู้หญิงเหมือนกันก็คือ เขาเลยบรรลุนิติภาวะแล้วมันเป็นที่เขาแบบตัดสินใจอะไรได้แล้วแม่จะมาบอกว่าอุ้ยแม่เอ่อ บ่ได้เด้อบักหลาแม่เอาบักหลามานี่อยากให้แบบแต่งงานกับคนนอร์เวย์ได้จังใดก็ขอเป็นฝรั่งเด้อลูกเด้อบ่เอาเป็นคนไทยได้บ่อันเนี้ยก็บ่ได้ได้จ้ะเพราะว่าในเมื่อเด็กเขาตัดสินใจกันไปแล้วเขารักกันไปแล้วมันบ่ล่ะพี่น้องเออแม่เอมม่าก็บ่รู้คือกันว่าทำไมเพราะว่าเขามาอยู่ต่างประเทศแล้วทำไม อ่าละวัยรุ่นน่ะผู้หญิงถึงยังไปรักผู้ชายหรือว่าผู้ชายไทยถึงมารักผู้หญิงต่างคนต่างติดตามแม่มาอันนี้ก็บ่รู้จะอาจจะที่แม่เอมม่าบอกแหละเขาอาจจะคลิกกันและภาษาอะไรแต่ว่าบางคนติดตามพ่อแม่มาตอนสิบสอง สิบสามปีหรือสิบห้าปี เอ่อกำลังเป็นวัยรุ่นจากเมืองไทยมาพี่น้องแต่มาอยู่นี่พอเขามาเจอคนไทยด้วยกันเขากะกะบ่ฮักกะมีพี่น้องก็ไม่ได้รักกันไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนคุยอ่าแล้วก็แชทคุยกันธรรมดากะมีอย่างคือคือเขาก็จะต่างคนต่างมีแฟนฝรั่งเออแต่เขาก็ไม่ได้กลับไปคบเออแต่เขาก็ไม่ได้ไปคบกันก็มีก็คือแค่แบบว่าเออคบกันว่าเป็นคนไทยคบกันแบบว่าไม่ใช่แฟนคบเป็นเพื่อนเป็นอะไรผู้ชายผู้หญิงเนี่ยแต่คบเป็นเพื่อนผู้ชายอ่ะผู้หญิงไทยคบเป็นเพื่อนแต่เขาก็ไม่ได้เป็นแฟนกันก็มีได้จะได้แต่ว่าจากที่ได้ยินมาก็มีก็มีหลายคู่อยู่ ประมาณแบบว่าต่างคนต่างมากับแม่แล้วก็มารักมาชอบกันทำงานด้วยกันก็ซื้อบ้านด้วยกันก็มีมันก็เป็นเรื่องดีๆจ้ะพี่น้องมันก็ความรักเนาะมันก็ เป็นสิ่งสวยงามอะไรประมาณเนี้ยถ้าได้ถามแม่เอมม่าว่า เอ่อถ้าน้องออยเนี่ย ไปชอบผู้ชายไทยหรือว่าฟิลิปปินส์ว่าง่ายๆพวกเอเชียที่แบบว่าติดตามแม่มามันก็มีได้จ้ะพี่น้องลูกลูกลูกติดของฟิลิปปินส์น่ะติดติดกับอ่าผู้ชายฟิลิปปินส์น่ะมีกับ ผู้ชายฟิลิปปินส์ละก็ก็ติดตามแม่มาแม่นบ่เออก็มีคือกันจ้ะ แต่ว่าคันในกรณีของแม่เอมม่าจะถามว่า ถ้าเกิดว่าพี่อ๋อยมีผู้บ่าวเป็นคนไทยเป็นจังได โอเคบอหรือว่าพี่เอ็ด อาจจะกลับไปเมืองไทยและไปเจอหญิงไทยชอบเขาชอบหญิงไทยหรือว่าอาจจะมี ลูกติดมีคนไทยมีลูกติดมาเป็นผู้หญิงแล้ว อาร์ เอส นี่ไปชอบเขาเขาก็ชอบ อาร์ เอส แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่ด้วยกันแต่งงานด้วยกันแม่เอมม่าจะโอเคไหมถามว่าโอเคบอหรือบ่โอเคมันก็เป็นเรื่องที่ตอบยากเนาะจ้ะเพราะว่ามันอันนี้มันมันเป็นความเห็นส่วนตัวเด้อจ้ะเด้อถ้าแม่เอมม่าน่ะคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกแต่งงานกับฝรั่งนั่นแหละจ้ะพี่น้องอันอันนี้ไม่ได้ว่าใครเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ็ม อาร์ เอส เนี่ยชอบ ชอบคนไทยที่ย้ายที่ติดตามแม่มาเฮาก็ไปบังคับเขาบ่ได้ได้น้อยก็แปลว่าบุพเพมันอาละวาดเขาสร้างมาเราก็ต้องรับผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสะใภ้อยู่ดีถึงลูกออกมาหลานออกมาไม่ใช่ลูกครึ่งเหมือนบ่ไทยกับไทยแบบ เอากันว่าว่าไงซะเฮาก็รักเฮาก็ฮักคือเก่าพี่น้องหลานเฮาแม่นบ่คือมันเลือกบ่ได้จะคือความรักมันเลือกไม่ได้นั่นล่ะแล้วก็สมมุติว่าคันน้องออยนี่ อ่ารู้จักกับ เอ่อคนอหย่างก็คนฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ที่ว่าติดติดตามแม่มามาเกิดว่าน้องก็เท่ากับว่าไม่ใช่ผู้ชายไทยแต่ว่าก็เป็นคนเอคนเอเชียคือกันแม่นล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าน้องออยไปมักอัน ไปมักแบบว่าลูกติดของฟิลิปปินส์มาหรือว่าอาจจะเจอผู้ชายไทยมานอร์เวย์หรืออาจจะไปไปเที่ยวเมืองไทยกับแม่แล้วไปปิ้งปังรักกันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแม่เอม่าอยากให้รักไหม กากะบ่ปันใดพี่น้องเพราะว่ายังไงลูกเราก็มาอยู่ต่างประเทศแล้วเราอุตส่าห์เอามาตั้งแต่ยังเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเราก็อยากให้ อ่าเราก็อยากให้ได้ ได้ผู้ชายฝรั่งนอร์เวย์แล้วก็แต่งงานอยู่นี่ไปอย่างไรพี่น้องคือยังไงสวัสดิการทุกอย่างหรือว่าไม่ใช่ทุกอย่างก็เกือบทุกอย่างมันก็ดีกว่าบ้านเฮามันบ่พี่น้องแต่ว่าบางคนก็อาจจะเถียงแม่เอม่าว่าเอ้า ถ้าเกิดว่า เขาต่างคนต่างมาเจอกันอยู่นอร์เวย์ต่างคนต่างติดเอ่อเป็นลูกติดติดตามแม่มามันบ่ล่ะพี่น้องแล้วเขาก็มาทำงานหากินแล้วก็อาจจะมีงานที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต่างคนต่างแบบว่า เอาพาสเอาเป็นพาสปอร์ตนอดได้แล้วก็เป็นคนคนของนอร์เวย์บ่พี่น้องเออก็เท่ากับว่าเขาเป็นคนนอร์เวย์ก็บ่เป็นอย่างพี่น้องก็คือเขารักกันน่ะถึงจะแบบว่าอุ้ยอยากได้ลูกเขยฝรั่งได้อีหล่าเอาให้แม่แน่ก็บ่ได้ได้จ้ะเพราะว่าเขามีสิทธิ์ตัดสินใจตัวเองได้จ้ะเด้อนั่นล่ะก็บ่มีหยังก็มาเว้าปานนี้แหละว่าปันฟังเลยพี่น้องว่าก็เจอหลายคู่กันเด้อแบบว่าลูกคนไทยกับลูกคนไทยติดตามแม่มาเขาก็รักกันมันเป็นเรื่องดีๆนั่นล่ะเออเขาก็ไปว่าหยังเขาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะอืมไม่ใช่ว่าไป ไม่ใช่ว่าเอ่อไม่ใช่ว่าไม่ดีพี่น้องก็คือคือก็ดีแหละคือคือความรักคนฮักกันมันบ่คือเฮาจะไปบอกว่าบ่ได้นะอีหล่าอีหล่าต้องมักฝรั่งอย่างเดียวบ่ล่ะต้องมักฝรั่งอย่างเดียวบ่ได้จ้ะอืมเขาเลือกชีวิตของเขาเองเนาะจ้ะเนาะเขาเลือกเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองแล้วนั่นล่ะนั่นแหละจ้ะพี่น้องกับพ่อสำนี้แหละเนาะพี่น้องคลิปกับบริยาปานสวัสดีจ้าบ๊ายบายทุกกำลังใจได้จ้า